สวัสดีทุกคนที่มาติดตามมันด้วยนะครับ วันนี้กับช่อง mhen789 ด้วยนะครับ คือมันมีอยู่คลิปนึงครับ นี่ ผมอาจจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะครับ คอมเมนต์ได้คอมเมนต์แรกๆนี่ ปักหมุดเมื่อ6 ชั่วโมงที่แล้วนะครับพี่อันนี้ของผมนะ นี่อันนี้ไลน์ M Chain นะครับ Open Chat นะครับถูกใจสิ่งนี้มากอย่างชอบเลย HD ใครก็ได้ช่วยมันหน่อย ช่วยพี่ที่มันว่าพี่มาที่คลิปใหม่ พี่เลย คลิปใหม่ผมเหรอ นี่เหรอ นี่เหรอ ช่องเนี้ยเดี๋ยวผมตั้ง
กันด้วยนะครับวันนี้กับช่อง
มันจะมีคลิปใหม่นะคลิปซองชิบะเนี่ยมันจะมาไหม
สวัสดีทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับ
ไม่มันจะมีคลิปใหม่ ควรระวัง ก็ระวังนะเพราะพวกประจานจะโดนด่าหมดเลยโอ้ผมไม่กลัวคนดูผมมีวิธีเหมือนกันร่ามหน้าจอหนักนะครับ ให้ไอพลให้พลสุดหล่อมันสูญพันธุ์จริงเรื่องนี้จริง คือหน้าปกช่องแบร์ยูทูบที่มันล้อเลียน นะ ช่องนี้มันคุ้นๆนะคุณดู ลองเขียนในอ๋อ ล้อเลียนพลสุดหล่อทำไมครับ โอ้โห บินแล้วนี่ คือมันเพี้ยนไอคนที่โดนคนที่มันเขียนมาเพี้ยนคอมเมนต์ที่ถูกใจมากที่สุดคือ คอมเมนต์นี้นะครับผมถูกใจให้เลย คอมเมนต์ดูคอมเมนต์นะคุณดูผม F ให้เลย คือ <laughs> คุณดูเขาขำนะคุณดูมาระบาดหนึ่งผู้ตายนายพลสุดหล่อ เพศไม่รู้นะสมมติไม่รู้ ผมชอบ ผมถูกใจกับคอมเมนต์นี้นะคนเนี้ยคอมเมนต์เนี่ยคนนี้ผมถูกใจเลยแหละไม่ใช่ถูกใจธรรมดานะถูกใจมากรายการตายวันเวลา4 เมษายน เวลา 2 ทุ่ม <laughs> ผู้รักษาก่อนตายนะครับ มีสีช่องนี้นะครับที่รักษาเขาไปกันตาย ด่าคนอื่นด่าคนจนหลอนตาย สถานที่ตาย สถานที่ตายนะครับคือยูทูบเบอร์นานดา บิดามารดาตายไม่มีผู้แจ้งเกิดที่แจ้งตาย คนแรกคือนาย นี่นะครับลักษณะเป็นผู้รักษาจัดงานศพเผาที่เมรุวัดนะคะทุกคนดูคอมเมนต์นี่ผมชอบถูกใจเลยนะคอมเมนต์เนี่ยผมให้เลย ผมให้วัยรุ่นเลยแหละ ผมถูกใจน้องเขานะคนเนี้ย สุดยอดเลยพี่อ่านแล้วฮามากขอบคุณที่ส่งมานะน้อง เนี่ย พี่ชอบคอมเมนต์นี้ ถูกใจเลยไม่ใช่ถูกใจธรรมดาถูกใจมากนะครับคอมเมนต์นี้ คือแบบผมจะถูกใจกับคอมเมนต์อย่างนี้มากคอมเมนต์ด่าสุดหล่อนะครับ คือด่าผู้สุดหล่อมันก็มีกับคนสะใจครับไม่แปลกเลย ตอนนี้ผู้ติดตามมัน80แล้วนะครับ งานศพจัดให้มันอะ คืองานศพอะจัดให้ได้ครับไม่ต้องห่วง ทางนี้จัดงานศพให้มันเร็วนะครับเขาเขียนงานศพให้แล้ว เนี่ยผมจัดงานให้มันแล้ว
คุณสิรอนะคะทุกคน
ปล้น ฆ่าและโกงเขากิน
นั่น นี่
2 1 เริ่ม
ลุกโชนขึ้นมาทุกครา
ทุกวัน
ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา
ขอดูแล ในเดินเข้ามา
ไม่อาจให้สายไป
มีอาจมีสายไป
เพื่อนำรักกลับมา
เพื่อนำพักกลับมา
ต้องใช้เวลาเท่า
ต้องใช้เวลาเท่าไร
ไร โปรดจงรอได้ไหม
โปรดไหม
จะข้ามผ่านความ
เนี่ยอันนี้เป็นคอมเมนต์ของพลสุดหล่อนะครับที่ช่องพลสุดหล่อบินและมีหลายคอมเมนต์มากเลยนะครับ เนี่ยช่องนี้ที่โดนด่าหนักสุดคือช่องนี้ครับที่ผมเห็นเลยนะ คือช่องนี้โดนหนักกว่า ส่วนช่องผมโดนไม่หนักนะ นี่รู้สึกแล้วบินแล้ว เนี่ยเขาส่งมาเอาเรื่อง ดูสิ โอ้โห ไม่ใช่น้อง เพลงโคตรห่วยเลยคุณดู โอเคครับทุกคนวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่มากดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้สวัสดีครับ